สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก อี เป็นรุ่น ซี เอ็น จี โรงงานครับ ปี สองพันสิบสี่ ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะ เจ็ดปี รถสวย บางเดิมครับ ไม่มีชนนะ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะ ประวัติเช็คเข้าศูนย์ตลอด ตัวรถเป็นสีเทาฟ้านะ เมทัลลิก แม็กสวยยางใหม่ครับ ยางกระดอกล้นๆนะ บิดโตน ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ รถเดิมๆครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สีสันรอบคันก็ สวยๆนะฮะ ไร้ตำหนิ ประหยัดครับ เป็น ซี เอ็น จี ติดมาจากโรงงาน เครื่องยนต์เบนซิน พันหก ซื้อไปใช้งานนี่คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนครับ ท้ายก็เดิมๆฮะ รถไม่มีขยับนะฮะ ไม่เคยชน เบาะคู่หน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เป็นเบาะน่าจะเป็นเบาะทรงญี่ปุ่นนะฮะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเพื่อ ให้นั่งสบาย ส่วนเบาะหลังเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานครับ ภายในก็สวยสะอาดสะอ้านนะครับ เราคลีน ทำความสะอาดให้ใหม่หมดเรียบร้อย วิทยุเป็นจอ Android นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Airbag เอ บี เอส ภายในก็เลี่ยมๆฮะ คอนโซลคอนโซลไร้ริ้วรอยนะฮะ รถไม่ช้ำครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษก กรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เคสลูกค้าติดเครดิต ติดแบล็คลิสต์ ไม่ได้รับนะครับ